อาตีตีหลานเลือดอีจากไปอย่างไม่สงบ
โอ้ย
แล้วอ้วนจะต้องทำยังไงล่ะ อาจารย์ช่วยอ้วนที
หรือต้องจับผี
อาม่าเฮงเฮงอ่ะ
หรือต้องเอาผมและเล็บของของตายใส่ในซองแรงใครที่หยิบซองแรงนั้นขึ้นมา ก็คือคนที่ชะตาฟ้าดินเลือก
บางคนเป็นข่าว
เออมาแล้วคนหยิบซองแดง
ที่สุดโชคกับเขาทั้งคู่เชี่ยแบบนี้
ลือต้องเข้าพิธีแต่งงานกับเขานะ
บ้าปะเนี่ย
ฟ้าดินทั้งเลือกแล้ว ถ้าลือไม่แต่งนะลือจะต้องซวยไปตลอดเลย
แม่งชูนิ้วกลางนะพี่
เฮ้ย อยากดูอ่ะ
มองเลย
ถือว่า
อุ้ย
กูไม่งงหรอกผีมีจริงเว้ย
อันนี้เหมือนของไต้หวันเลย
เฮ้ย
เดียวกันอะ
ผมก็อยากกับผีได้ไหม
กลัวไม่ลงเลยผีน่ารัก
สว่างไหมล่ะเมื่อชาติที่แล้วหรือที่
เป๊ะเวอร์
เคยเป็นผัวมันเหรอ
หรือเคยเป็นหมาที่อีเลี้ยงไว้
อยู่ในชีวิตผมไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรออาจารย์
ผีน่ารักขนาดนี้
มีเบาะแสอะไรก็รีบๆบอกมา จะได้หาทางให้ไปเกิดสักที ไปช่วยลบคลิปในมือถือฉันได้หน่อยดิ
ส่งมาเลยอ่ะ
271165
โอ้โห
นี่มันคลิปที่ฉันถูกรถชนตายนี่ หรือว่าสิ่งที่ทำให้แกไปเกิด คือรู้จักคนที่ชนแกเข้าคุกให้ได้
แหมอยากเป็นตำรวจ
อยากดูอ่ะ
แต่ skill โจรเนี่ยมาเต็มนะจ๊ะ
อุ้ย
เจ๊แถวอ่ะ
อันนี้เพลงป่ะ
ใช่เพลงประกอบ
ผมพ่อมึงเลย
อุ้ยน่าดูอ่ะ
น่าดู
เยี่ยน่าดูจริง ปั่นอะดูปั่นมากๆเลยอะถ้าเจอสินแสกูก็ตายห่าแหละ
แต่ฉากสบู่เป็นฉากหลักของเขาแหละ เพราะว่าในนั่นก็มี
ไอฉากขนเสาด้วยฉากขนเสาเต้น
ไอ้โห เสาจำของไต้หวันไม่ได้ว่ะ
มี
แต่ว่า
กินเล่นถึงอยู่นะ
เยอะแหละ
แต่น่าจะเป็นผีแรกที่เราไม่กลัว
แต่แม่งไม่เคยคู่กันดีๆเลยเนาะ
ต้องมีอะไรให้
เมื่อคนนี้เสียก็ต้อง
แต่น่าดูน่าดูมากน่าดูมาก
น่าสนุกอะแบบสนุกแน่ๆอะ
รอดูอาม่าเฮงเฮงเฮง
ๆ เออ ไม่เห็นนานแล้วนะ